ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่ออาเดเยมี่ปรารถนาจะร่วมทัพอาร์เซนอลและก็เมินแมนยูซะอย่างนั้น โดยคาริมอาเดเยมี่กองหน้าทีมชาติเยอรมนีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ปรารถนาที่จะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลโดยที่ไม่สนใจใยดีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้เลยแม้แต่นิดเดียว โดยเดอะมิเรอร์นะฮะสื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่าอาเดเยมี่นั้นตั้งเป้าหมายที่จะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลในอนาคต หากว่าย้ายออกจากคณะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลหน้า ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมีข่าวอยู่ในเวลานี้ ซึ่งตามการรายงานข่าวระบุนะว่าแมนยูนั้นได้ติดต่อสอบถามไปยังจอชเมนเดสตัวแทนของอาเดเยมี่สำหรับความเป็นไปได้ในการที่จะย้ายออกจากคณะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 แต่ว่าดูเหมือนว่าทีมของเฮดโค้ชโรเบนอาโมริมเองนั้น คงต้องหันไปหาเป้าหมายอื่นในครั้งนี้เพิ่มเติมซะแล้ว ปัจจุบันอาเดเยมี่เองมีสัญญาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถึงปี 2027 และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กำลังจะหยุดชะงัดลง จึงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะที่กองหน้ากึ่งปีกวัย 23 ปีรายนี้จะย้ายทีมเมื่อจบฤดูกาลนี้ และจุดหมายปลายทางต่อไปน่าจะเป็นเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตั้งค่าตัวอาเดเยมี่เอาไว้สูงถึงประมาณ 75 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกินไปสำหรับผู้เล่นที่ใกล้จะหมดสัญญาในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าน่าเสียดายแค่ไหนนะฮะ อยู่ๆขอปฏิเสธแมนยูไปซบปืนซะอย่างนั้นก็ขอให้ปืนแตกก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ หากถ้ายังไงดอร์ทมุนด์ยอมเซ็นสัญญารอบ 3 แต่ว่าซานโชต้องลดค่าจ้างในครั้งนี้เยอะเลยนะ โดยกันนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะยินดีจะต้อนรับกับจาดอนซานโชปีกชาวอังกฤษกลับมาร่วมทีมเป็นหนที่ 3 เพียงแต่ว่าจะต้องยอมลดค่าจ้างที่รับอยู่ ปัจจุบันลงเกือบครึ่งหนึ่งเลย ซึ่งเดลี่มิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่าซานโชเองนั้นกำลังสิ้นหวังกับการที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและต้องการจะจบฝันร้ายด้วยการจะกลับไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกครั้ง แต่สโมสรดังของบุนเดสลีกายินดีที่จะเซ็นสัญญาเป็นครั้งที่ 3 ก็ต่อเมื่อปีกวัย 25 ปีรายนี้ ยอมที่จะลดค่าจ้างลงมาแบบมหาศาล โดยปัจจุบันซานโชนั้นได้รับค่าจ้างอยู่ที่ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขณะที่แมนยูนั้นปล่อยตัวให้กับพนักของแอสตันวิลล่ายืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล 2025 โดยสัญญาปัจจุบันกำลังจะหมดอายุลงในช่วงปีหน้า แต่ก็มีเงื่อนไขในการต่อสัญญาอีก1ปี โดยสถานการณ์ตอนนี้ซานโชนั้นกำลังประสบปัญหาที่แอสตันวิลล่านะ เพราะเพิ่งจะได้ลงสนามไปเพียงแค่ 4 เกมในพรีเมียร์ลีกซึ่งก็เป็นการลงเล่นในฐานะตัวสำรองทั้งหมดเลย ยังคงไม่สามารถที่จะยิงประตู หรือว่าทำแอสซิสต์ในการเล่นในครั้งนี้ได้เลยทุกรายการ ทางนี้บรูเซียดอร์ทมุนด์เองนั้นก็ไม่ปฏิเสธโอกาสในการที่จะเซ็นสัญญากับซานโชเป็นครั้งที่ 3 หากว่าหมดสัญญากับแมนยูในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2026 จริง แต่ว่าจะต้องไม่ทำลายโครงสร้างเพดานค่าเหนื่อยของสโมสร ที่ปัจจุบันตัวเลขไม่เกิน 200,000 ยูโรต่อสัปดาห์ในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ เมื่อดอร์ทมุนด์นั้นบอกเลยว่าโอกาสที่เขาจะดึงเจดอนซานโชกลับไปสูง แต่ขอให้ลดค่าตัวลงมาหน่อยจะได้ไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้ผีจะว่ายังไงเมื่อสปาเล็ตติชื่นชมวาราโฮวิชบอกว่าเก็บอาการได้ดีนะ โดยกันนี้บรูซาโน สปาเล็ตติเทรนเนอร์ของจูเวนตุสชื่นชมดูซานวาราโฮวิชศูนย์หน้าทีมชาติเซอร์เบีย ที่ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาตอบโต้แฟนบอลฟิออเรนติน่าที่โจมตีใส่หนักกับเขา ซึ่งจูเวนตุสบุกเสมอฟิออเรนติน่าไป 1-1 ในเกมเซเรียอาที่สนามซาดิโอนเดอาเจมิโอฟรังคีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกจับตามองก็คือวาราโฮวิชอดีตศูนย์หน้าของวิโอราที่ลงตัวจริงในทีมของเบียโคเนรีของสปาเล็ตติในครั้งนี้ โดยวาราโฮวิชเองนั้นตกเป็นเป้าโจมตีของแฟนบอลกลุ่มอุลตร้านะฮะ หรือว่ากองเชียร์หัวรุนแรงของฟิออเรนติน่ามีการตะโกนด่าทอในเชิงเหยียดเชื้อชาติพุ่งเป้าไปที่ศูนย์หน้าทีมชาติเซอร์เบียตั้งแต่เริ่มต้น และก็เพิ่มความรุนแรงขึ้นหลังจากที่ VAR ทำให้ผู้ตัดสินยกเลิกจุดโทษของจูเวนตุส โดยผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมลงชั่วขณะและขอให้กัปตันทีมฟิออเรนติน่าลูก้า บราดิเอรีควบคุมพฤติกรรมของแฟนบอลก่อนที่สถานการณ์จะเลยเถิดถึงขั้นยกเลิกเกมในครั้งนี้ และก็ถูกปรับแพ้ไป 0-3 เมื่อเกมถูกหยุดไป 3 นาทีจึงกลับมาเล่นต่อ โดยสปาเล็ตตินั้นถูกถามถึงประเด็นนี้ก่อนตอบว่าดูซานตอบสนองที่ถูกต้องแล้ว แต่ว่าในเชิงอังสังคมนะฮะเราต้องหยุดการกระทำสิ่งต่างๆมากมายในสังคมที่ฟุตบอลที่ไม่เกี่ยวข้องกับกีฬา ยิ่งเรื่องของแบบนี้เกิดขึ้นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำลายเกมที่สวยงามที่สุดในโลกมากขึ้นเท่านั้นในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่าดูซานนั้นเก็บอารมณ์ได้ดีจริงๆ นี่แหละครับอีกหนึ่งคนที่แมนยูนั้นอยากได้ตัวเขามาร่วมทีม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อใครเหมาะสมที่สุดเทียบผลงาน 3 กองกลางเป้าหมายแมนยูแอนเดอร์สัน วอร์ตัน และก็บาเรบา โดยงานนี้ด้านของฝั่งแมนยูเดินหน้าหากองกลางคนใหม่ในช่วงตลาดปีหน้า เป้าหมายชัดเจน 3 รายได้แก่ แอนเดอร์สัน บอชตัน และก็บาเรบา โดยเราเทียบผลงานในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2025 แบบชัดๆ ทั้งประตู แอสซิสต์ เกมรับ การดวลและก็สถิติในการเสริมเกมรุกว่าใครตอบโจทย์ทีมของบริเวณอัมบริมในครั้งนี้มากที่สุดนะ ซึ่งเปรียบเทียบผลงานของเอเรียชแอนเดอร์สัน อดัมวอชตัน และก็คาร์ลอสบาเรบา สามมิดฟิลด์เป้าหมายของแมนยูหลังจากที่บริเวณอัมบริมอยากจะเสริมแดนกลางให้แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งแมนยูเองก็พร้อมที่จะเสริมทัพครั้งใหญ่ในแดนกลางในช่วงเปิดตลาดปีหน้า โดยที่มี 3 รายที่เล็งไว้ก็คือ เอเรียชแอนเดอร์สัน ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ อดัมวอร์ตัน ของทางด้านของฝั่งคริสตัลพาเลซ และก็คาร์ลอสบาเรบาของไบรตัน ซึ่งเปรียบเทียบผลงานของแอนเดอร์สัน วอร์ตัน และบาเรบาในฤดูกาล 2025 ในครั้งนี้กันสักหน่อยนะครับ เริ่มไปที่ทางฝั่งแอนเดอร์สันกันก่อนก็แล้วกัน ลงเล่นทั้งสิ้น 12 เกม นาทีที่ลงสนาม 1,080 นาที ทำไปได้ 1 ประตู แอสซิสต์ 1 ครั้ง โอกาสยิง 8 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 4 ครั้ง ผ่านบอล 821 ครั้ง สะบัดบอล 101 ครั้ง สะบัดบอลเขตโทษคู่แข่ง 27 ครั้ง ดวลคู่แข่ง 160 ครั้ง ชนะดวลคู่แข่ง 86 ครั้ง เคลียร์บอล 10 ครั้ง ตัดบอล 12 ครั้ง และก็แย่งบอลกลับมา 98 ครั้ง ส่วนนักฟังสถิติของวอร์ตันนั้น ลงเล่น 10 เกม นาทีที่ลงสนาม 780 นาที ทำประตูไม่มี แอสซิสต์ 1 ครั้ง โอกาสยิง 3 ครั้ง เข้ากรอบ 0 ผ่านบอล 345 ครั้ง สะบัดบอล 470 ครั้ง สะบัดบอลเขตโทษคู่แข่ง 3 ครั้ง ดวลคู่แข่ง 70 ครั้ง ชนะดวลคู่แข่ง 34 ครั้ง เคลียร์บอล 11 ครั้ง ตัดบอล 10 ครั้ง แล้วก็แย่งบอลกลับมา 41 ครั้ง ต่อมาก็จะเป็นทางของฝั่งคาร์ลอส บาเรบา งานนี้ลงเล่นเกม 12 เกม นาทีที่ลงสนาม 695 นาที ทำประตูไม่มี แอสซิสต์ไม่มี โอกาสยิงในครั้งนี้ 7 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 0 ผ่านบอล 290 ครั้ง สัมผัสบอล 401 ครั้ง สัมผัสบอลเขตโทษคู่แข่ง 0 ครั้ง ดวลคู่แข่ง 82 ครั้ง ชนะดวลคู่แข่ง 38 ครั้ง เคลียร์บอล 12 ครั้ง ตัดบอล 12 ครั้ง และก็แย่งบอลกลับมา 42 ครั้งในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าแมนยูจะเลือกใครดี บาเรบา บอตัน และก็เอเรช แอนเดอร์สัน ซึ่งผมมองว่าเอเรชเนี่ยดีสุดแล้ว ถ้าดูจากด้านของฝั่งสถิติในราคาที่นักเตะ 3 คนนี้ราคาก็เกือบพอๆกันเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เลวานดอฟสกี้ส่ายหน้าสัญญา1 ปีครึ่งเฟเนบาเซ่จะไหวไหมเนี่ย เมื่อโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ศูนย์หน้าตัวเก๋าของทางฝั่งบาร์เซโลนาปฏิเสธข้อเสนอจากเฟเนบาเซ่ สโมสรตุรกีที่พร้อมทาบทามในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ ซึ่งอาร์ตสื่อสเปนรายงานข่าวบอกว่าเรวันดอฟสกี้ได้รับการติดต่อทาบทามจากคณะของเฟเนบาเซ่ที่มอบสัญญาระยะเวลากว่า 18 เดือนให้พิจารณา แต่ศูนย์หน้าทีมชาติโปแลนด์จะพิจารณาสัญญาระยะเวลา 2 ปีครึ่งเป็นอย่างน้อย ซึ่งเลวันดอฟสกี้นั้นกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนกับต้นสังกัดบาร์เซโลนาเพราะสัญญาปัจจุบันของเขาเองนั้นกำลังจะหมดอายุลงหลังจบฤดูกาลนี้ทำให้เฟเนบาเซ่อาศัยโอกาสนี้เตรียมข้อเสนอทาบทามศูนย์หน้าทีมชาติโปแลนด์และก็พร้อมที่จะจ่ายค่าตัวที่เหมาะสมในการซื้อจากบาร์เซโลนาในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมในครั้งนี้เพิ่มเติมเลยนั่นเองนะ ซึ่งตามการรายงานที่อ้างอิงจากข้อมูลจากแหล่งข่าววงในระบุเลยนะว่าเฟเนบาเซ่ได้ติดต่อเบื้องต้นกับพนักงานของเรวันดอฟสกี้เสนอสัญญาระยะเวลา 1 ปีครึ่ง หรือจนกว่าจะจบฤดูกาล 2026 แต่ศูนย์หน้าในวัย 30 ปีรายนี้ต้องการสัญญาระยะเวลา 2 ปีครึ่งในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวลงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ